สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถ 4 ประตูใช้งาน 1 คันนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดง สภาพงามๆครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำครับ สวยๆ สมบูรณ์เลยครับ Mitsubishi strada นะครับ 2.5 ดีเซล ปี 2003 นะครับ สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ สีสวยช่วงล่างแน่น เกียร์เครื่องยนต์ระบบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดครับ รถอยู่ที่สมุทรปราการนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับสำหรับคันนี้สวยจริงนะครับ 95,000 บาทนะครับ ห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดนะครับ ถ้าท่านชอบและพร้อมจบจริงๆนะครับ ไปดูรถทดลองขับเลย สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านชอบและพร้อมจบจริงๆนะครับ จะส่งให้ตรวจสอบได้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันได้เลย โทรเจรจาสอบถามในรายละเอียดนะครับ ก็คล้ายๆเวลาที่เราอยากได้รถและเจอรถและไม่อยากไปดูเองนะครับ โทรเจรจาในรายละเอียดกันดูนะครับ ให้เขาขับส่งตรวจสอบสภาพรถหน้าบ้านได้เลยครับ สวยสมบูรณ์ครับ คันนี้ต้องเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ในราคาแบบนี้ได้รถคุณภาพประมาณนี้ครับ มีริ้วรอยนะครับ ไฟแตกนะครับ ชัดเจนนะครับ ไม่หมกเม็ด เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ช่วงล่างสมบูรณ์สวยงาม หาไว้ใช้งาน 95,000 บาทนะครับ เจรจาต่อรองกันดูครับ ช่วงล่างก็ประมาณนี้เลยครับ เนียนๆ ลองชมลองเช็ค ถ้าชอบเน้นโทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ก็แจ้งชัดนะครับ สีสวย แล้วก็ ภายในก็กว้างขวางอยู่แล้วครับ ขึ้นลงสะดวกสบายใช้งานคล่องตัวนะครับ 2.5 ดีเซลนะครับ ตัวนี้สภาพงามๆครับ ขึ้นลง สบายครับ 4 ประตูไปกันได้หลายคนครับ ข้างหลังก็ทุกของได้นะครับ ประเมินราคาแล้วถ้าชอบสนใจถ้าตอบโจทย์การนำไปใช้ของท่านนะครับ ให้โทรเจรจาสอบถามไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ประมาณนี้เลยครับ แจ้งชัดอยู่นะครับ ไม่โกหกไม่หมกเม็ดนะครับ มีไฟท้ายที่แตกนะครับ ก็ไปดูครับ ตรวจสอบสภาพได้เลย สวยสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอนนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ถ้าใครกำลังเล็งหารถไปใช้งานนะครับ ได้ 4 ประตู โอ้ คุ้มแน่นอนครับ ไปกันได้หลายคนกว้างขวางนั่งสบายใช้งานได้อเนกประสงค์ครับ ข้างหลังก็มีที่วางของนะครับ ตัวนี้ยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นมือหมุนนะครับ ลองโทรและเจรจาในรายละเอียดเพิ่มอีกทีนะครับ โทรสอบถามไปที่คนขายเลยนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียดนะครับ เครื่องยนต์เกียร์สมบูรณ์นะครับ เช็คให้ทุกระบบนะครับ ตีว่าโดยรวมถือว่าสวยครับ มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆ มีอาการแตกก็ไฟท้ายนั่นแหละครับ ชัดเจนครับ ถ้าชอบเน้นโทรเจรจานะครับ ราคาประมาณนี้ได้รถมือเดียวนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม หวังว่าคันนี้จะถูกใจนะครับ